ถึงในเรื่องของโควิด -19 ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่จังหวัดพะเยาเองก็มีการเตรียมความพร้อมเช่นเดียวกันนะคะ เพราะอย่างคณะกรรมการโรคติดต่อที่จังหวัดพะเยา ตอนนี้มีการเตรียมเปิดศูนย์ Local Quarantine ที่อำเภอภูซางค่ะ เพื่อที่จะคัดกรองผู้ที่เดินทางข้ามมาที่จังหวัดพะเยาค่ะ นายชุติเดชมีจันทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะคะ ท่านเป็นประธานประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพะเยา ที่ศาลากลางจังหวัดพะเยาค่ะ โดยมีคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นหัวหน้าส่วนราชการ และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม เพื่อพิจารณามาตรการผ่อนปลนในระยะที่ 4 ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยทางจังหวัดพะเยาเองค่ะ ตอนนี้มีการทำการเปิดศูนย์ Local Quarantine นะคะในเขตอำเภอเมืองพะเยา เนื่องจากคนที่เข้าไปอยู่ในศูนย์ดังกล่าวได้รับการตรวจแล้วพบว่าไม่มีการติดเชื้อโควิด -19 และพ้นระยะการกักตัวแล้วค่ะ
โดยในส่วนของจังหวัดพะเยาค่ะ ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศในช่องทางบก คือด่านถาวรบ้านฮวกอำเภอภูซาง ก็จะมีการจัดตั้งศูนย์ Local Quarantine ที่อำเภอภูซางค่ะ โดยคนที่มาจาก State Quarantine นะคะ จากทั้งทางภาคเหนือและภาคใต้ของประเทศ ก็จะมีการออกหนังสือรับรองการตรวจโรค และเมื่อมารายงานตัวแล้วนะคะ หรือว่าเข้ามาที่จังหวัดพะเยาแล้วสำนักงานจังหวัดพะเยาค่ะ ก็จะเป็นผู้รับผิดชอบ ตรวจเช็คการยืนยันโรคโควิด -19 แต่หากไม่มีผลการตรวจยืนยัน ทางจังหวัดพะเยาก็จะทำการตรวจโรคให้ค่ะ ฉะนั้นแล้วก็จึงขอฝากพี่น้องประชาชนในจังหวัดพะเยา ขอให้มั่นใจได้เลยค่ะว่าคณะกรรมการโรคติดต่อพะเยาเนี่ยได้ดำเนินการตามมาตรฐานการคัดกรองโรคเป็นอย่างดีแล้วค่ะ
ค่ะก็เชื่อว่าไม่ใช่แค่ที่จังหวัดพะเยาอย่างแน่นอนนะคะหลายๆจังหวัดตอนนี้ก็มีการจัดเตรียมความพร้อมในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของการคัดกรองอยู่แล้วด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ